เราเรือนาวีต่างอุทิศชีวิตไว้กับเรือ ทั้งเลือดเนื้อเราต้องมอบให้แก่ชาติไทย ยามศึกประชิดสุดชีวิตเรารบขาดใจ ท้องทะเลของไทยไม่ยอมให้ใครย่ำยี เราเรือนาวีต่างอุทิศชีวิตไว้กับเรือ ทั้งเลือดเนื้อเราต้องมอบให้แก่ชาติไทย ยามศึกประชิดสุดชีวิตเรารบขาดใจ ท้องทะเลของไทยไม่ยอมให้ใครย่ำยี เรารักชาติเกียรติวินัยและทหารไปตลอดชีวิต เรารักและสามัคคีเพราะมีจิตใจเป็นดวงเดียวกัน เรารักสนุกสนานรื่นเริงสำราญตลอดชีวัน เหตุไหนเรานั้นเหตุกันเพราะพวกเรานั้นเป็นลูกทะเล เรารักชาติเกียรติวินัยและทหารไปตลอดชีวิต เรารักและสามัคคีเพราะมีจิตใจเป็นดวงเดียวกัน เรารักสนุกสนานรื่นเริงสำราญตลอดชีวัน เหตุไหนเรานั้นเหตุกันเพราะพวกเรานั้นเป็นลูกทะเล กองเรือยุทธการจะไม่ยอมเหยียบของนาวี แม้กำลังด้อยเราไม่คอยหวาดผวา เราพร้อมจะพาบุกไปจนถึงที่ พบเรือศัตรูจะจู่โจมโดยทันที มุ่งมั่นไปดีให้สิ้นจากน้ำน้ำไทย แม้เรือจะล่มจมด้วยกันไม่ครั่นคร้าม เราพยายามสุดแรงเรารบได้ ถึงตัวจะตายเราก็ตายอย่างภูมิใจ หากแม้ตายไปเพื่อไทยคงความเสรี
หมดตามระเบียบปั๊บ นะครับ ก็ บางคน